สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะครูไก่มีสูตรครีมสำหรับทำขนมมาฝากนะคะ สูตรครีมสูตรนี้นะเป็นสูตรยอดฮิตที่สุดในอิตาลีเลยนะคะ ที่ชาวอิตาเลียนนิยมใช้ทำขนม มีชื่อว่า crema pasticcera มีน้ำตาลนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม แป้ง ห้าสิบ กรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ กลิ่นวานิลา อันนี้เป็นผงนะ ถ้าใครมีแบบเป็นแท่งก็ใช้แบบแท่งได้เลยนะคะ แบบฝักเนาะ นม ห้าร้อยมิลลิลิตร หรือครึ่งลิตรนั่นเองนะคะ ไข่หกฟอง ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาต้มนมนะคะ นมนี่ต้มไม่ต้องเดือดพล่านนะ แค่พอเดือด พอมันเริ่มเดือดปิดแก๊สทันทีนะคะ พอนมเริ่มเดือดแบบนี้นะคะ ปิดแก๊สทันที แล้วก็ปล่อยไว้ให้เย็นนะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะมาแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวนะคะ น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตีให้ขึ้นฟูนะคะ เมื่อตีไข่กับน้ำตาลจนฟูได้ที่นะคะ คราวนี้เราจะเติมนมลงไป แต่ก่อนที่จะเติมนะคะ เราจะต้องแบ่งนมเอาไว้ครึ่งแก้วก่อนนะ นมของเรานะคะ ไม่จำเป็นต้องเย็นจัดนะคะ แค่พออุ่นๆก็พอนะคะ เราจะค่อยๆเติมทีละน้อยจนหมดนะ ลืมใส่กลิ่นวานิลานะคะ ความจริงกลิ่นวานิลาต้องใส่ลงไปต้มกับนมนะคะ ถ้าใครมีฝักวานิลานะ ต้มกับนมได้เลยนะคะ ใส่ตอนนี้ก็ได้เหมือนกัน เสร็จแล้วนะคะ แป้งค่อยๆโรยลงไปนะคะ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆ โรยแป้งไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็เทส่วนผสมที่เราตีไว้เมื่อกี้นะคะ ลงในหม้อ เปิดแก๊สนะคะ ไฟปานกลางค่อนอ่อนนะคะ แล้วเราจะต้องคนตลอดเวลานะคะ คนจนถึงก้นหม้อเลยนะ กวนไปสักพักหนึ่งนะคะ จะรู้ได้ถึงความหนืดที่ก้นหม้อนะคะ มันเริ่มจับตัวแล้ว กวนอย่าหยุดนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ไม่กี่นาทีเอง ครีมนี้ทำง่ายมากๆนะคะ เวลาเตรียมทั้งหมดจนสุกนะ ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ครีมข้นแล้วนะคะ เติมนมครึ่งแก้วลงไป คนให้มันเข้ากัน คนต่ออีกประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ ก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ครีมที่ได้นะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาเย็นตัวลง เขาจะข้นขึ้นอีกนะคะ ก็เตรียมพร้อมทำขนมได้หลายเมนูเลย